เคยลองนึกภาพตามไหมครับว่าถ้ามีโครงการสักโครงการหนึ่งที่ใช้เงินมหาศาลแล้วก็ถูกคาดหวังว่าจะมาพลิกโฉมเศรษฐกิจของจังหวัดได้เลย แต่สุดท้ายกลับถูกทิ้งร้างจนกลายเป็นแค่ซากปรักหักพัง วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวของตลาดอินโดจีนมุกดาหารกันครับ ที่นี่คืออนุสรณ์สถานแห่งความล้มเหลวที่ใช้เงินภาษีของพวกเราไปถึง 600 ล้านบาท
600 ล้านบาทครับ ฟังดูแล้วอาจจะเหมือนเป็นแค่ตัวเลขเยอะๆนะครับ แต่นี่คือเงินภาษีของเราทุกคนเลย ที่มันเหมือนกับละลายหายไปกับโครงการที่วันนี้เหลือทิ้งไว้ให้ดูต่างหน้าแค่ซากปรักหักพังเท่านั้นเอง
คือหัวใจของเรื่องนี้เนี่ยมันคือภาพที่ต่างกันแบบสุดขั้วเลยครับ ด้านหนึ่งคือภาพฝันสวยหรู คือสิ่งที่เคยถูกสัญญาเอาไว้ แต่อีกด้านหนึ่งก็คือความจริงที่โหดร้ายของสภาพที่ถูกปล่อยทิ้งร้าง อย่างที่เราเห็นกันในปัจจุบันนี้แหละครับ คำถามสำคัญก็คือ แล้วมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ทำไมโครงการระดับนี้ถึงมาถึงจุดนี้ได้ วันนี้เราจะมาหาคำตอบกันนะครับ โดยจะเจาะลึกผ่านบทวิเคราะห์ของผู้สมัครสสในพื้นที่ท่านหนึ่ง ที่เขาหยิบยกเรื่องนี้ขึ้นมาเป็นกรณีศึกษาที่สำคัญมากๆเลย เรื่องที่เราจะคุยกันวันนี้ก็จะไล่ไปตามนี้เลยครับ เริ่มจากไปดูสภาพของซากปรักหักพัง 600 ล้านนี่กันก่อน แล้วไปดูกันว่าทำไมมันถึงถูกเรียกว่าเป็นอนุสรณ์แห่งความล้มเหลว จากนั้นเราจะไปเจาะลึกบทวิเคราะห์ของผู้สมัครท่านนี้กัน แล้วดูแผน 4 ข้อที่เขาเสนอขึ้นมาเพื่อสะสางปัญหา และสุดท้ายครับ เราจะมาทิ้งท้ายกันด้วยคำถามที่ว่า อนาคตของมุกดาหารจะเป็นยังไงต่อไป เอาละครับ มาเริ่มกันที่ส่วนแรกกันก่อนเลย เราไปดูสภาพจริง ๆ ของซากปรักหักพังมูลค่า 600 ล้านบาท ที่ตอนนี้กลายเป็นเหมือนแผลเป็นขนาดใหญ่ใจกลางเมืองมุกดาหารกันครับ ภาพที่เราเห็นอยู่ตอนนี้คือความจริงในปัจจุบันเลยนะครับ โครงการนี้ถูกทิ้งร้างมานานเกินกว่า 5 ปีแล้ว จนกระทั่งโครงสร้างของลานจอดรถใต้ดินเนี่ยมันทรุดตัวลงมาจนต้องปิดตายไปเลย พื้นที่ที่เคยเป็นความหวัง ตอนนี้ถูกล้อมด้วยรั้วสังกะสี กลายเป็นภาพที่น่าเศร้ามากๆของโอกาสทางเศรษฐกิจ ที่มันหลุดลอยหายไป ทั้งๆที่อยู่ในทำเลทองริมแม่น้ำโขงแท้ๆ และคนที่นำเสนอบทวิเคราะห์ที่เรากำลังจะเจาะลึกกันต่อไปนี้ ก็คือ ร้อยตำรวจตรีสุเทียนทองโสมครับ เขาเป็นผู้สมัครสสในพื้นที่ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะได้เห็นกันต่อจากนี้ก็คือ มุมมองและแนวทางแก้ไขปัญหาที่มาจากนโยบายของเขานั่นเองครับ ทีนี้ในมุมมองของผู้สมัครท่านนี้นะครับ ปัญหามันไม่ได้จบแค่ที่ตัวอาคารที่พังลงมา แต่เขามองว่านี่คืออนุสรณ์แห่งความล้มเหลว ที่มันสะท้อนให้เห็นถึงปัญหาเชิงระบบที่ใหญ่กว่านั้นเยอะเลยครับ และนี่คือคำพูดที่สะท้อนแก่นของปัญหาในมุมมองของเขาได้ชัดเจนมากครับ เขามองว่าตลาดแห่งนี้ที่พังลงมาเนี่ยมันไม่ใช่อุบัติเหตุ แต่มันพังเพราะความไม่โปร่งใส การตรวจสอบที่มันหละหลวม ซึ่งเป็นต้นตอของความเสียหายทั้งหมดที่เกิดขึ้น แล้วผลกระทบมันก็ไม่ได้จำกัดอยู่แค่ตัวตึกนะครับ มันลามไปหมดเลยพ่อค้าแม่ค้าที่ควรจะได้พื้นที่ทำมาหากิน ก็ต้องขาดรายได้ไป โอกาสที่จะดึงดูดนักท่องเที่ยวของจังหวัดก็หายวับไปกับตา และที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ ภาพลักษณ์ของจังหวัดมุกดาหารที่เสียหายจนประเมินค่าไม่ได้จริง ๆ คำถามต่อมาก็คือ แล้วในบทวิเคราะห์ของผู้สมัครท่านนี้เนี่ย อะไรคือสาเหตุที่แท้จริงที่ทำให้โครงการใหญ่โตขนาดนี้ มันล้มเหลวไม่เป็นท่าได้ จุดที่น่าสนใจในบทวิเคราะห์ของเขาก็คือการชี้ไปที่ปัญหาเชิงโครงสร้างครับ เขามองว่าต้นเหตุมันมาจากการขาดการตรวจสอบที่เข้มงวดทำให้งานก่อสร้างที่ไม่ได้มาตรฐานเนี่ยมันผ่านการตรวจรับไปได้ยังไงพอเกิดปัญหาขึ้นมาก็ดันไปเจอกับระบบราชการแบบคอขวด ที่ทำให้การแก้ไขมันล่าช้าไปหมด และที่สำคัญที่สุดก็คือ การไม่มีเจ้าภาพที่ชัดเจนทำให้ไม่มีใครต้องออกมารับผิดชอบปัญหานี้อย่างจริงจัง สุดท้ายแล้วคนที่รับเคราะห์ไปเต็มๆก็คือประชาชนชาวมุกดาหารนั่นเอง หลังจากที่ชี้ให้เห็นถึงต้นตอของปัญหาตามมุมมองของเขาไปแล้วนะครับ ทีนี้เราลองมาดูทางออกที่ผู้สมัครท่านนี้นำเสนอกันบ้างดีกว่าว่าเขาจะแก้ไขเรื่องนี้ยังไง
คือด้วยพื้นฐานของเขาที่เป็นอดีตตำรวจสายปราบปรามมาก่อน เขาก็เลยเปรียบเปรยแนวทางของตัวเองได้เห็นภาพมากๆครับ เขาเรียกว่าจะใช้ไม้กวาดทางกฎหมาย เพื่อเข้ามากวาดล้างปัญหาต่างๆ ที่มันหมักหมมมานานในจังหวัดให้หมดไป
และนี่คือนโยบายปราบ 4 ด้านที่เขาเสนอครับ ตั้งแต่การปราบทุจริตในโครงการของรัฐ ปราบยาเสพติดชายแดน ปราบผู้มีอิทธิพล ไปจนถึงการปฏิรูประบบราชการและตำรวจ ซึ่งเขามองว่าทั้งหมดนี้คือรากของปัญหาที่ต้องจัดการ เพื่อสร้างความเปลี่ยนแปลงให้เกิดขึ้นจริง
ถ้าเรามาเจาะลึกเฉพาะข้อแรกที่เกี่ยวกับการปราบทุจริตนะครับ เขาเสนอว่าจะหยิบยกกรณีตลาดอินโดจีนเนี่ยแหละ ขึ้นมาเป็นคดีตัวอย่างทันทีเลย โดยจะใช้กลไกของสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยตรวจสอบย้อนหลังเพื่อหาคนรับผิดชอบให้ได้ แล้วก็ผลักดันให้สัญญาจัดซื้อจัดจ้างของรัฐทั้งหมด ต้องเผยแพร่บนโลกออนไลน์ เพื่อสร้างความโปร่งใสในระยะยาวต่อไป
มาถึงส่วนสรุปกันแล้วครับ ซึ่งผู้สมัครท่านนี้ก็ได้วางกรอบการเลือกตั้งครั้งนี้ไว้ว่า มันคือการตัดสินใจครั้งสำคัญสำหรับอนาคตของจังหวัดมุกดาหารเลยทีเดียว
เขาได้ทิ้งท้ายด้วยคำถามที่ท้าทายความคิดของชาวมุกดาหารมากๆครับว่า จะเลือกระหว่างการปล่อยให้เมืองของเราเป็นเหยื่อของปัญหาแบบนี้ต่อไป หรือว่าจะเลือกคนกล้าให้เข้าไปชนกับปัญหา ซึ่งก็เท่ากับว่าเป็นการวางอนาคตของจังหวัดไว้ในมือของประชาชนโดยตรงเลย
นี่คือภาพรวมของปัญหาและแนวทางแก้ไขจากมุมมองของผู้สมัครท่านหนึ่งนะครับ แต่ไม่ว่าผลสุดท้ายจะเป็นอย่างไรซากปรักหักพังของตลาดอินโดจีนก็จะยังคงตั้งตระหง่านอยู่ตรงนั้น เป็นเหมือนคำถามสำคัญที่รอคำตอบอยู่ต่อไปว่า อนาคตของมุกดาหารจะเดินไปในทิศทางไหน และใครกันแน่ที่จะเป็นผู้รับผิดชอบต่อความเสียหายที่เกิดขึ้นทั้งหมดนี้